สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลคู่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุง และผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญด้วยแล้วนะครับ
Bruno Fernandes.
ดักได้อยู่แย่งคืนได้ครับ ซัดซัดเลยครับ
Goal! Manchester United! Manchester United take the lead.
ยิงได้ยอดเยี่ยมนะครับ
ได้บอลถวายพานเลยอะ
Lisandro Martinez.
ดักไว้ได้
Ayari.
แบบนี้
That's got him rattled.
จกตัดหน้า
Yet another to add to football's Bruno Fernandes!
ยังยังไม่ได้
Bruno Fernandes.
ยกน้ำหนักบอลดีนะครับได้โอกาสทองแล้ว ไม่พลาดแล้วครับ เอาก็ทิ้งห่างออกไป โอ้โหโอ้โหยิงเฉียบขาดมากครับ
โอ้โหทีเด็ดจริงๆเลยครับ
แต่ว่าได้แฮตทริกได้กับเวลาที่เหลือนะครับเข้าใน แล้วตรงนี้
It's Gomez!
มันโดนไม่เต็ม
ต่อกันมาสวยเลยนะครับ แต่ว่ามาไม่แม่นอยู่คนสุดท้ายนะครับ
ผ่านได้
Mitoma.
บรรจงมาโคกโดนเสาแล้วครับ โอ้โห
Ugarte. Bruno Fernandes.
ซัดเลยครับอ่า super save เลยครับ
เซฟสวยเลยนะครับ
ย้อนหลังมา
Casemiro.
ขอซัดเองครับ เซฟได้ครับ
ปรบมือให้เลยครับกับความสุดยอดในการเซฟลูกนี้ครับ
Shaw.
ซัดหลักครับ โอ้โห โอ้โห ยิงเป็นเข้าครับ ยิงเป็นเข้า โอ้โห ทิ้งห่างออกไป
โอ้เข้าทำเฉียบคมมากครับลูกนี้ จังหวะออกสตาร์ทหลังลายนะไม่ล้ำหน้านะครับ
ธงไม่ขึ้นนะครับ ก็ซัดเลยครับอื้อหือตรงเซฟครับโอ้โหจบครึ่งแรกครับบอลข้ามมาบอลมา ตรงนี้ เนี่ยครับ โอ้โห
Jim, your thoughts?
โอ้โหประสานงานกันแบบลงตัวเลยครับ
เติมใหม่ เก็บได้ปาซัดตรงตัวครับอื้อหือย้อนขึ้นมา อืม ตรงนี้จุดโทษครับ โอ้โห
United.
คุณเอาประตูแล้วครับ เนี่ยครับ confirm ว่าเป็นจุดโทษครับ ลุ้นเอาประตูทิ้งห่างแล้วครับ ติดเซฟโอ้โห
Diogo Dalot.
มีช่องแล้วครับอื้อหือติดเซฟครับว่า
เซฟสวยจริง ๆ ครับ
That's no striker's tackle.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence. I,
ตรงนี้ยิงเลยครับอืมก็ยังยังไม่เข้าเป้า
โอ้โห ดูครับทิ้งโอกาสไปเลยครับ
ทิ้งมาข้างหน้า
Bruno Fernandes.
มองข้างหน้า แทงต่อลึกได้ช่องซัดก็ช่องมา
Verbruggen.
ซัดทีหนึ่งก็ยังยังไม่ได้ครับ
อ่านำแล้วไม่มีผ่อนนะครับ
Matheus Cunha.
ข้างในสาดเองครับอื้อหือแล้วติดเซฟ
ออกแรงเซฟแล้วนะครับ
Diogo Dalot.
ต่อยามา แล้วก็เจ้าเกตว่า
United.
ทำได้อย่างสวยงามเลยครับ